สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้งานฟังก์ชัน Financial Tags บนระบบ Microsoft Dynamics สามร้อยหกสิบห้า for Finance and Operation ค่ะ Financial Tag เป็น field ที่ใช้เก็บข้อมูลเมื่อเราบันทึกรายการที่หน้าจอต่างๆ เพื่อให้บริษัทใช้วิเคราะห์หรือว่าโน้ตภายในเพิ่มเติม โดยไม่ต้อง tagging รายการผ่าน Subledger ไม่มีการเก็บข้อมูลไว้ใน Table ของ Customer Transaction หรือว่า Vendor Transaction รวมถึงสามารถที่จะแก้ไขข้อมูลของ Financial Tag ได้ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าจะโพสต์รายการทางบัญชีไปแล้วก็ตามค่ะ โดยหัวข้อในคลิปนี้จะประกอบไปด้วย การระบุ Financial Tag ที่หน้าจอต่างๆ เมื่อโพสต์รายการแล้ว Financial Tag ไปแสดงที่หน้าจอใดบ้าง การแก้ไข Financial Tag หลังจากโพสต์ลงรายการบัญชีไปแล้ว การเปิดหรือปิดใช้งานฟังก์ชัน Financial Tag และสุดท้ายสรุปเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ Financial Tag ทั้งหมดค่ะ โดยในคลิปนี้จะเน้นไปที่การใช้งาน ไม่ได้เจาะลงลึกถึงการ setup แต่จะขออนุญาตพาเข้าไปดูหน้าจอ Master ของ Financial Tag เพื่อเลือกประเภท tag ที่จะนำมาเป็นตัวอย่างในการบันทึกรายการค่ะ โดย path ทางเข้าก็จะอยู่ที่โมดูล General Ledger ที่ Chart of Account Financial Tag และ Financial Tag ค่ะ โดยจะขอเลือกใช้ตัวอย่างจาก สาม บรรทัดบนตามในหน้าจอเลยนะคะ Financial Tag Code Expense อันแรกจะทำการเลือก Value Type เป็น Text คือเราสามารถที่จะระบุข้อมูลที่หน้าจอได้เองเลยนะคะ และ Financial Tag อันที่ สอง Worker เลือก Value Type นะคะเป็น Custom List คือเราจะมีการสร้างฐานข้อมูลที่อยู่ในปุ่มของ Tag Value เพื่อเลือกข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการบันทึกรายการที่หน้าจอ และสุดท้าย Financial Tag Department มีการเลือก Value Type เป็น List และทำการเลือกฐานข้อมูลที่คอลัมน์ Use Value From เป็น Department นะคะ ก็คือมีการดึงฐานข้อมูลจาก Table ของ Department มาใช้บันทึกรายการค่ะ เมื่อเลือกตัวอย่างประเภท Financial Tag ที่จะนำมาใช้บันทึกรายการเรียบร้อยแล้ว หัวข้อถัดไปก็จะเป็นการระบุ Financial Tag ที่หน้าจอต่างๆ โดยหน้าจอที่รองรับให้เราสามารถระบุ Financial Tag ได้ก็จะมีตามที่แสดงในคลิปเลยนะคะ โดยจะขอยกตัวอย่างการบันทึกรายการมา สอง หน้าจอด้วยกัน คือหน้าจอของ General Journal และ Sale Order ค่ะ เข้าสู่หน้าจอของระบบ Dynamics สามร้อยหกสิบห้า นะคะ เริ่มแรกก็จะพาไปสร้างตัวอย่างที่หน้าของ General Journal ก่อนเลย โดยทางเข้าก็จะอยู่ที่โมดูล General Ledger ค่ะ ที่ Journal Entry และ General Journal ค่ะ กดปุ่ม New เพื่อสร้างสมุดและเลือกเล่มสมุดรายวันที่ต้องการ สังเกตที่ Header จะมีแท็บที่ชื่อว่า Financial Tag เมื่อกดเข้าไปจะมีประเภทของ Financial Tag ที่มีการเปิดใช้งานทั้งหมด โดยจะขอยกตัวอย่างเป็น สาม ตัวอย่างแรกที่เราได้มีการทำรายการไว้ บรรทัดแรกเลยคือ Expense ที่เราได้มีการ set value ไว้เป็น Type Text เราก็สามารถระบุข้อมูลได้ด้วยตัวเองเลย ถัดมา Worker เรามีการเซตไว้เป็น type ของ Custom List เราก็สามารถที่จะ drop down เพื่อเลือกข้อมูลของ Master Tag Value ที่เราได้ทำการสร้างไว้ และอย่างที่ได้กล่าวไปว่า Financial Tag ไม่มี Validation หมายความว่าเราสามารถที่จะระบุข้อมูลที่ไม่มีอยู่ใน Master ของ Tag Value ได้ และข้อมูลนี้ก็จะไม่ได้กลับไปอัปเดตค่าให้ที่ Master ของ Tag Value ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ให้เราระวังทำการเลือกข้อมูลที่มีอยู่ใน Master จริงๆนะคะ และท้ายสุดท้าย Department เรามีการเซตไว้เป็น Type List โดยดึงข้อมูลจาก Table ของ Department ก็ให้เราทำการเลือก Department ที่ต้องการนะคะ เมื่อระบุข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรากดเข้าไปที่ Line เพื่อบันทึกรายการด้านใน Journal ต่อไปค่ะ ทำการระบุรายละเอียดตามที่ต้องการ ระบุรหัสบัญชี ระบุ Financial Dimension หรือมิติทางบัญชีเพื่อให้สอดคล้องกับ Account Structure เมื่อบันทึกรายการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้สังเกตที่คอลัมน์ของ Financial Tag นะคะ จะมีข้อมูลมาแสดงให้อัตโนมัติจากการที่เรา default ค่าไว้ที่ Header ค่ะ จากนั้นระบุ Description ที่จะไปแสดงที่หน้าจอของ Voucher ค่ะ ระบุมูลค่าที่เราต้องการ และเลื่อนไปที่ฝั่งขวานะคะ ฝั่งขวาก็จะมี Financial Tag ที่เป็นฝั่ง Offset เหมือนกัน ก็ให้เราทำการระบุรายละเอียดที่เราต้องการฝั่ง Offset Account ก่อน เมื่อเรียบร้อยแล้วให้สังเกตที่คอลัมน์ของ Offset Financial Tax ก็จะมีข้อมูลมาแสดงให้อัตโนมัติ โดยจะแสดงมาจากการที่ฝั่ง Account Financial Tag มีข้อมูลนะคะ ซึ่งหากเรามีการแก้ไข Financial Tag ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เช่นจากตัวอย่างมีการแก้ไขที่ฝั่ง Account ลองแก้จาก Department นะคะ เป็น ศูนย์สองห้า สังเกตว่าที่ Offset Financial Tag จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลไปด้วยนะคะ เราจะต้องทำการแก้ไขด้วยตัวเองเอง หรือถ้าหากกรณีที่เราไม่ได้ default tag ไว้ที่ header นะคะ เราก็สามารถที่จะกรอก Financial Tag ที่คอลัมน์ของ Financial Tag ได้เอง และที่ฝั่ง Offset Financial Tag ก็จะแสดงข้อมูลให้อัตโนมัติค่ะ เมื่อตรวจสอบรายการเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราทำการกดโพสต์ลงรายการบัญชีได้เลยค่ะ และตัวอย่างถัดไปนะคะ จะพาไปดูที่หน้าจอของ Sale Order โดย Sale Order นะคะ จะขอข้ามขั้นตอนในการส่งของ Packing Slip หรือว่าตั้งหนี้ Sale Order Invoice ไปเลยนะคะ แต่จะพาไปดูเพื่อให้ได้ทราบว่าหน้าจอของ Sale Order สามารถระบุ Financial Tag ได้ที่ตรงไหน และผลลัพธ์จากการระบุที่หน้าจอของ Sale Order เป็นยังไงนะคะ โดยผ่านทางเข้าก็จะเข้าไปที่โมดูลของ Sales and Marketing Sale Order แล้วก็ Sale Order ค่ะ เลือก Sale Order ที่ต้องการนะคะ โดยในตัวอย่างจะมี Sale Order Line สองบรรทัด สามารถระบุ Financial Tag ได้ที่แท็บ Line Detail และแท็บ Financial Tag ด้านล่างนะคะ ซึ่งบรรทัดที่ หนึ่ง และบรรทัดที่ สอง จะขออนุญาตระบุข้อมูลต่างกันเพื่อให้เห็นความแตกต่าง รวมถึงที่ Sale Order Header ก็สามารถระบุข้อมูลของ Tag ได้ที่แท็บที่ชื่อว่า Financial Tag ค่ะ ซึ่งข้อมูลตัวอย่างจะขอระบุให้แตกต่างจาก Sale Order Line ทั้งสองบรรทัดเช่นกัน เพื่อให้เห็นความแตกต่างว่าหลังจากลงรายการบัญชีไปแล้ว รายการใดดึงข้อมูล Financial Tag จาก Sale Order Header หรือดึงจาก Sale Order Line ค่ะ และหัวข้อถัดมาจะพาไปดูว่าเมื่อโพสต์รายการที่หน้าจอต่างๆ แล้ว Financial Tag ไปแสดงที่หน้าจอใดบ้าง ซึ่งจะแสดงอยู่ทั้งหมด สอง ที่ด้วยกัน ก็คือหน้าจอของ Voucher Transaction และ Transaction ของหน้าจอ Main Account ค่ะ โดยจะขอพาไปดูตัวอย่างแรกที่หน้าจอของ Voucher Transaction ก่อนเลยนะคะ path ทางเข้าก็จะอยู่ที่โมดูล General Ledger ค่ะ ที่ Inquiry and Report และ Voucher Transaction ค่ะ โดยจะขอยกตัวอย่างเป็นเลขที่ Voucher ที่เราทำการบันทึกที่หน้าจอ General Journal เมื่อสักครู่นะคะ จากนั้นกดโอเค และเลื่อนไปทางขวานะคะ จะเห็นว่ามีข้อมูลของ Financial Tag ที่เราบันทึกที่หน้าจอ Journal มาแสดงให้ทั้ง สาม Type เรียบร้อยค่ะ และถัดมาจะขอยกตัวอย่างของหน้าจอ Main Account โดยจะขอเลือกรหัสบัญชีหนึ่งที่บันทึกใน Voucher นี้นะคะ ไปเป็นตัวอย่าง จากนั้นเข้าไปที่โมดูล General Ledger ค่ะ ที่ path ของ Chart of Account Account และ Main Account ค่ะ ระบุรหัสบัญชีที่เราต้องการดูข้อมูล จากนั้นกดเข้าไปที่ปุ่มของ Transaction ค่ะ และขออนุญาตกรองเป็นเลขที่ Voucher จาก Journal เมื่อสักครู่นะคะ และเลื่อนไปทางขวา จะเห็นว่ามี Financial Tag ทั้ง สาม ประเภทมาแสดงที่หน้าจอนี้ให้เหมือนกันนะคะ และถัดมาจะขอพาไปดูตัวอย่างที่หน้าจอของ Sale Order Invoice path ทางเข้าจะอยู่ที่โมดูล Account Receivable ค่ะ Inquiry and Report Invoice และ Invoice Journal ค่ะ โดยจะขอกรองตัวอย่างนะคะ เป็นเลขที่ Sale Order ที่บันทึกรายการเมื่อสักครู่เช่นกัน หรือจะเข้าผ่านโมดูล Sales and Marketing เพื่อดู Sale Order Invoice อีกทางก็ได้เหมือนกันนะคะ หลังจากกรองเลขที่ Sale Order เรียบร้อยแล้วก็กด Apply ค่ะ จากนั้นกดเข้าไปที่ปุ่มของ Voucher ก็จะแสดง Financial Tag ทั้ง สาม ประเภทที่เราได้บันทึกรายการไปค่ะ โดยให้สังเกตนะคะว่าที่บรรทัดที่ Type เป็นภาษีนะคะ เป็น วี เอ ที Payable เป็น Sales Tax จะไม่มี Financial Tag มาแสดง Financial Tag เขาจะมีข้อจำกัด คือกรณีที่เป็น Related Voucher Financial Tag จะไม่มาแสดงให้ค่ะ ในตัวอย่างของ Sale Order เราไม่ได้ทำการบันทึกบรรทัดภาษีโดยตรง ให้ระบบคำนวณให้ จึงไม่มี Financial Tag มาแสดง หรือกรณีที่เราทำรายการเป็นสกุลเงินต่างประเทศ แล้วเกิด Related Voucher ที่เป็นผลต่างจากอัตราแลกเปลี่ยนหรือ Gain Loss from Exchange Rate ตัวอย่างเช่นนี้ก็จะไม่มี Financial Tag มาแสดงเช่นกันค่ะ แต่สำหรับพวกกรณีที่เป็นต้นทุน เป็น item ก็จะแสดงตาม Sale Order Line by Line ที่เราทำการระบุข้อมูลนะคะ และส่วนสุดท้ายของการ์ดลูกหนี้ ในส่วนของ Customer Balance จะดึงตาม Sale Order Header ค่ะ เพราะฉะนั้นให้ระบุแท็กที่หน้าจอทำรายการให้ถูกต้อง เพื่อให้ข้อมูลออกมาแสดงสอดคล้องกันค่ะ และหัวข้อถัดมา กรณีต้องการแก้ไข Financial Tag หลังจากโพสต์ลงรายการไปแล้ว สามารถแก้ไขได้ที่หน้าจอเดียวเท่านั้น คือหน้าจอของ Voucher Transaction ค่ะ โดยสามารถที่จะแก้ไขทีละรายการ หรือว่าหลายรายการในครั้งเดียวก็ได้นะคะ เข้าสู่หน้าจอ Voucher Transaction บนระบบ D365 ค่ะ เข้าไปที่path ของโมดูล General Ledger Inquiry and Report และ Voucher Transaction ค่ะ โดยจะขอยกตัวอย่างเลขที่ Voucher เป็นเลขที่เดียวกับที่เราทำรายการที่ General Journal นะคะ จากนั้นกดโอเค เลื่อนไปที่ด้านขวาเพื่อดูข้อมูลของประเภท tag ค่ะ โดยหากเราต้องการแก้ไขบรรทัดเดียว ก็ให้เราทำการติ๊กมาแค่บรรทัดเดียว หากต้องการแก้ไขทุกบรรทัดนะคะ ก็สามารถติ๊กทุกบรรทัดได้เลย กดที่ปุ่ม Edit Voucher และ Edit Internal Voucher Data ค่ะ ที่คอลัมน์ Current Financial Tag นะคะ ก็จะเป็นข้อมูล tag ณ ปัจจุบัน ที่คอลัมน์ New Financial Tag เราสามารถ drop down เลือกประเภทของ tag ที่เราต้องการแก้ไข และทำการแก้ไขข้อมูล ข้อมูลก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามที่เราต้องการค่ะ และถ้าหากต้องการแก้ไขทุกบรรทัด ก็ให้เราทำการกดเลือกทุกบรรทัด กด Browse Update Selected Record เลือกประเภท tag ที่ต้องการแก้ไข ระบุข้อมูลให้เรียบร้อย จากนั้นกดอัปเดต สังเกตนะคะที่ New Financial Tag ข้อมูลก็จะเปลี่ยนแปลงตามที่เราแก้ไขทั้งหมดค่ะ จากนั้นกดโอเคที่หน้าจอ Voucher Transaction ข้อมูลก็จะอัปเดตตามที่เราแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และหัวข้อสุดท้ายนะคะ การเปิดหรือปิดใช้งานฟังก์ชัน Financial Tag โดยจะสามารถทำได้ที่หน้าจอเดียวเท่านั้น คือหน้าจอของ Financial Tag และจะส่งผลต่อหน้าจอของ Voucher Transaction และ Transaction ของ Main Account ว่าจะให้แสดงหรือไม่แสดงข้อมูลของ tag ประเภทใดค่ะ ไปที่หน้าจอ Financial Tag บนระบบ D365 นะคะ โดยจะขอยกตัวอย่างเป็นการปิดใช้งาน Financial Tag ทั้ง สาม ประเภท เพื่อให้เห็นความเปลี่ยนแปลงค่ะ โดยไปที่โมดูล General Ledger ค่ะ ที่ Chart of Account Financial Tag และ Financial Tag ค่ะ กดที่ปุ่ม Activate or Deactivate Tag และขอย้ายทั้ง สาม ตัวอย่างนะคะ ที่เราทำรายการไว้ จากฝั่ง Active ย้ายมาฝั่งที่เป็น Inactive เพื่อปิดการใช้งานค่ะ จากนั้นกดโอเคนะคะ และรอระบบสักครู่หนึ่ง ช่อง Active ของ Financial Tag ทั้ง สาม ประเภทจะเป็น No เรียบร้อยแล้วนะคะ ลองไปดูความเปลี่ยนแปลงที่หน้าจอของ Voucher Transaction Module General Ledger Inquiry and Report และ Voucher Transaction ค่ะ ยกตัวอย่างเลขที่ Voucher นะคะ เป็น Voucher ของ General Journal เหมือนเดิม จากนั้นกดโอเคค่ะ และเลื่อนมาที่ด้านขวานะคะ จะเห็นว่า Financial Tag ทั้ง สาม ประเภทที่เราเคยระบุข้อมูลไว้ ตอนนี้ไม่มีข้อมูลมาแสดงแล้วนะคะ แต่เราสามารถดึงข้อมูลกลับมาได้ โดยกดไปที่ปุ่มจุด สาม จุดด้านบน เลือก Show Inactive Financial Tag จะแสดงประเภทของ tag ทั้งหมดที่ปิดใช้งานอยู่ โดยจะขอเปิดตัวอย่างของทั้ง สาม ตัวอย่างบรรทัดบนนะคะ จากนั้นกดอัปเดต และเลื่อนมาทางขวา Refresh ทีหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าข้อมูลของ Financial Tag ที่เราเคยทำการบันทึกและแก้ไขข้อมูลกลับมาแสดงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนกลับเพื่อให้ข้อมูลไม่แสดงเหมือนเดิม และไปดูความเปลี่ยนแปลงที่หน้าจอของ Main Account กันต่อค่ะ โดยไปที่โมดูล General Journal ที่ Chart of Account Account และ Main Account ค่ะ ระบุรหัสบัญชีที่อยู่ในตัวอย่างของ Journal Voucher ค่ะ จากนั้นกดไปที่ปุ่ม Transaction บรรทัดสุดท้ายจะเป็นตัวอย่างของ Voucher ที่เราได้เคยทำรายการไว้นะคะ จากนั้นเลื่อนไปด้านขวา จะเห็นว่าไม่มี Financial Tag ทั้ง สาม ประเภทที่เราเคยบันทึกรายการไว้ แต่เราสามารถดึงข้อมูลกลับมาได้เหมือนเดิมนะคะ โดยกดที่แถบด้านบนที่ชื่อ Show Inactive Financial Tag ติ๊ก สาม ตัวอย่างด้านบนนะคะ จากนั้นกดอัปเดต จะเห็นว่า Financial Tag ที่เราเคยบันทึกและทำการแก้ไขไว้กลับมาแสดงรายการให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยสรุปแล้ว ฟังก์ชัน Financial Tag เป็น field ที่ใช้บันทึกข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อให้บริษัทสามารถดึงข้อมูลเหล่านี้ไปวิเคราะห์ต่อได้ โดยไม่ต้อง tagging ผ่าน Subledger และสามารถดูข้อมูล Financial Tag จาก สอง หน้าจอด้วยกัน คือหน้าจอของ Voucher Transaction และ Transaction ของ Main Account รวมถึงสามารถที่จะเปิดหรือปิดการใช้งานฟังก์ชัน Financial Tag ประเภทที่เราต้องการได้ตลอดเวลา ไม่มี Structure ไม่มี Validation จึงต้องระมัดระวังในการสร้างข้อมูล Master หรือระบุข้อมูลที่หน้าจอต่างๆ และสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลหลังจากโพสต์รายการไปแล้วได้ตลอดเวลา จากการใช้ฟีเจอร์ Edit Internal Voucher Data บนหน้าจอของ Voucher Transaction ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับฟังก์ชัน Financial Tag บนระบบ Microsoft Dynamics สามร้อยหกสิบห้า for Finance and Operation ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ